กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำเมนู ห่อหมกหน่อไม้กะทินะฮะ อันนี้สูตรของคุณแม่หวานเลยนะครับผมคุณแม่หวานเป็นคนอีสานนะฮะเป็นคนเมืองเลยนะครับ <laughs> ทำยังไงไปดูครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ Goodbye เย้ กดขี่กดสิ
อันนี้จะเป็นใบชะพูหั่นนะครับผมเป็นวัตถุดิบนะฮะใบแมงลักนะครับอันนี้จะเป็นตะไคร้ซอย2ต้นพริกแดงจินดาอะไรพวกนี้นะฮะน้ำปลาร้า2ทัพพี หน่อไม้สับประมาณ1กิโลนะครับผมอันนี้เป็นข้าวเบียร์นะฮะใครดูไม่ทันก็กรอนะฮะกรอแล้วไปหยุดดูเองนะครับ <laughs> อ้าวปั่นกันดีกว่านะฮะส่วนผสมเราเทลงไปเลยนะครับผมที่เราบอกเมื่อกี้นะฮะ เทลงไปนะครับหอมแดง1หัวนะฮะ ใบชะพลูกับใบชะอมหั่นนะครับ อันนี้เป็นใบแมงลักนะครับผม อันนี้เราเป็นเมนูขี้เกียจเคี้ยวนะฮะแล้วก็ ใส่อันนี้เป็นคนอนะฮะแต่มันเปียกน้ำนะฮะเป็นคนอ1ก้อนแล้วกันเนาะ กะทินะครับครึ่งกล่องใส่ลงไปเลยนะฮะ กะทิวันนี้เราใช้เป็น250 ml อีกเช่นเดิมนะฮะอันนี้เป็นข้าวเบียร์นะครับผม ก็คือเอาข้าวเหนียวแช่แล้วก็เอามาตำให้ละเอียดนะครับ อันนี้น้ำปลาร้านะครับ วันนี้เราจะใส่ทั้งหมด2ทัพพีนะครับ เมื่อกี้เราใส่แค่ทัพพีเดียวอยู่นะฮะผงชูรสนะครับ ใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะนะฮะ เติมกะทิอีกเล็กน้อยนะฮะ หลังจากนี้เราก็จะมาปั่นนะครับผม ดูปั่นเสร็จปั๊บเสียบปลั๊ก กดว้า เราจะปั่นให้เกือบละเอียดเลยนะครับพี่ๆ เวลากินมันต้องเคี้ยวเยอะนะฮะ <laughs> อันนี้เราจะใส่เห็ดโคนนะฮะกับหมูสับด้วยนะครับ ปั่นลงไปอีก หมูกับไอ้เนี่ยผสมกันหมดอะไม่ต้องกลัว ใครจะใส่หมูกับไอ้อันนู้นที่หลังก็ได้นะครับ คือจะไม่ปั่นก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆอันนี้คุณหวานใจเขาบอกว่าสูตรนี้คนเฒ่าคนแก่กินเขาชอบนะฮะไม่ต้องเคี้ยวเยอะนะครับ <laughs> หลังจากนั้นก็คลุกเคล้านะฮะให้เข้ากันเลยนะครับผม นี่ดูกระเปล็กลูกเล็ก กะทินะฮะเราจะใส่จนหมดกล่องเลยนะครับพี่ๆและแต่ไม่ใช่ใส่ทีเดียวนะฮะจะทยอยใส่นะครับ อันนี้เป็นใบแมงลักนะครับพี่ๆหั่น เดี๋ยวเราจะใส่ไปด้วยนะฮะเมื่อกี้เราใส่ในที่ปั่นแล้วนะครับ นี่เราจะใส่โรยไปด้วยนะเพื่อความหอมนะใส่ลงไป สูตรนี้ฮะหน่อไม้สับของเราประมาณ1กิโลนะครับพี่ๆนี่เป็นปริมาณ หน่อไม้ของเรานะครับผมเราจะทำห่อหมก หน่อไม้กะทินะฮะวันนี้ คลุกเคล้าเหมือนเดิมนะฮะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับผม จังหวะนี้ก็อย่าลืมใส่กะทิด้วยนะพี่ๆกะทิมันจะมีความหอมความมันในตัวของมันนะ เรียบร้อยก็ตักใส่กระทงนะครับ ปริมาณพอห่อได้แบบนี้นะฮะหลังจากนี้ก็พับกระทงนะฮะ พับอย่างแม่ผมก็ได้นะฮะ หรือใครเก่งกว่านี้ก็พับแบบที่ตัวเองชอบได้นะครับผมอันนี้คือคุณหวานใจก็ห่อแบบนี้ตั้งนานแล้วนะฮะ แล้วก็ไม้จิ้มฟันนั่นเองมา กัดไว้นะฮะนี่ ปลายๆนั่นเราก็เอากรรไกรตัดแต่งนะครับ เนี่ยอันนี้ตัดแต่งเรียบร้อยนะฮะเราจะนึ่งประมาณ20นาทีนะครับ20นาทีไวมันโกหกแควมนะมาแล้วนะฮะ ตอนเปิดฝาไม่มีนะมีตอน แกะกระทงเลยนะครับผมโอ้โหดูจิ สุกพอดีเลยนะฮะดู แนะนำกินกับพริกทอดนะครับอร่อยแน่นอนนะฮะนี่พริกแห้งทอดแบบนี้นะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ